สู่ท้องพระโรงหลวง
บัดนี้ กองทัพของอัศนัย จะเป็นเช่นไรบ้าง
หม่อมฉันก็หวั่นใจยิ่งนะหม่อมฉันอยากให้เจ้าพี่อัศนัยได้รับชัยชนะกลับมานะเพคะ
และ อัศนัยก็เดินทางมาถึง
ครั้นมาถึง ขอ พระองค์ มองเห็นห้องโถงคนเยอะ แม่สาวช่างสวย รูปร่างไม่เปิด โอ้ยเฉียบเลยไม่ใช่งานทะเลเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปหาราณี มันนั่งให้มันดีๆหน่อยพระเจ้าค่ะเออ โอ้ย พี่นาย นั่งดีๆนั่งดีๆภาพดูไม่ดี ภาพดูไม่ดีนั่งดี
มันต้องสอนกันนะ
เออ
ดูไม่คือ
เอางี้เอางี้ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ เจ้าพี่อัศนัยแน่เลยเพคะ
เก้ากระหม่อมฉัน อัศนัยได้เดินทาง มาขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
เก่งมาก ราชบุตรเขยของพ่อ ถ้าหากไม่ได้เจ้า แผ่นดินของพ่อนั้น คงต้องแย่ไปแน่
หาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะว่าเก้ากระหม่อมฉัน เป็นห่วงราณีเสียเหลือเกินพระเจ้าค่ะ
รูปร่างหน้าตาของพระราชบุตรเขยของพ่อรูปร่างดีมีสง่าราศีแต่ทำไม พระกรข้างขวาเจ้าทำไมมันใหญ่กว่าข้างซ้ายอะลูก
อันนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นมุมของสายตาของพระองค์ก็เป็นได้โอ้ย แต่พระองค์พระเจ้าค่ะด้วยตอนนี้ก็กระหม่อมฉันได้ยกกองทัพมาช่วยพระองค์เพื่อให้ชนะไอ้ขุนโจรกฤษณะแล้วขอพระองค์จงโปรดให้ข้ากระหม่อมฉันได้เจอกับราณีของข้ากระหม่อมฉันด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพี่ดานะคะ
มึงเนี่ยวาสนามึงมีสิทธิ์จะได้แบบนี้บ้างไหมวาสนามึง
ของกูเนี่ย
เออ
ไม่มีเงินติดอย่างนี้แต่มีแบบโอนเข้าธนาคารอย่างเดียว กูใช้ระบบน้องเอสอเนกลาภโอนเข้าธนาคาร
พี่แม็กด้วยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่ไปด้วยเลยกูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปีนี้ของกูสองคนนะครับ
ไม่ ไม่
เอาพี่นาย
อ่ะพี่ ไม่เห็นไม่เห็นผมเหรอ
ขอบคุณนะคะ
เห็นเห็นเห็นได้ไงเดินกลับมาแล้ว
โอ้ย
ครับ
น่ารักจังเลย กรุบกริบกรุบกริบ
อุ้ยมีมีหวยมาให้ด้วยมีหวยมาให้ด้วย
พี่ ว่างี้นะ เปลี่ยนเป็นตังค์ดีกว่า
อ้าวนี่รางวัลที่หนึ่ง
เพราะว่าเพราะว่าเนี้ยไปอ่ะผมต้องไปนอนลุ้นอีกหลายวันนะ ถ้าถูกก็ดีใจถ้าไม่ถูกก็เสียดายแทนน้อง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ป๋าเอ็กจากจังหวัดพิจิตรมากครับผม มึงเอาตังค์มาหน้าใหญ่กว่าพวกกูไอ้เอ็ก
แล้วพอกลับบ้าน
แม่งแดกมามากท้องแง่งท้องแง่ง
ไม่เขามีน้ำใจให้กับน้อง
พี่น้องกันเราก็ต้องแย่กันเล่นแต่ถ้าพี่เป็นลิเกสอนรามคนอื่นเห็นไอ้เอ็กให้ขนาดนี้พี่ต้องเดินมาให้แล้วบอกแค่นี้
มีน้ำใจกันหรือเปล่ามีน้ำใจกันหรือเปล่า
เออถ้าพี่เป็นไอ้เบลนะพี่ก็มาให้ผมมันห้าพันร้อยพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่คือคือคืออย่างนั้นอ่ะ
คือพูดขนาดนี้ต้องมาแล้วล่ะ
โอ้ยคือคืออย่างนั้นไม่เท่าไหร่อย่างนั้นไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคนพูดอ่ะอย่างอย่างนายเป็นคนประเทศพูดอย่างเงี้ยต้องให้น้องแล้วค่าตัววันเนี้ย
เออ เออไอ้เบลไม่ต้องมาอยู่ที่ไหนมึงอะ กูรู้มึงก็ชอบมึงก็แย่ๆว่ะ
ขอเจอราณีด้วยนะพุทธเจ้าค่ะพระองค์
ถ้าอยากจะเจอพระคู่มั่นของเจ้า อยู่พระอรด้านขวาของเสด็จพ่อนี่คือ ราณี พระคู่มั่นเจ้าอัศนัย
ถวายบังคมด้วยเพคะเจ้าพี่อัศนัย
ลูกแล้ว
อ้าวไปแล้วเหรอ
เออ
ไม่เห็นแล้วดิ
หมายความว่าไงพระเจ้าค่ะ องค์จอมกษัตริย์อัศนัย
นี่เหรอเจ้าพี่อัศนัย
พระยืนหัวใจเต้น ที มองเห็นน้องราณี ช่างสวยดี ไม่น้อย ไม่มีรอยที่ อยู่ อยู่บนผิวสักหน่อย
เจ้าไปไหนก็ต้องไปด้วยกันเหรอ
เจ้าเรือนี้นารีรา
เออ
ได้มีโอกาสปรากฏ
ไปคุยกับพี่ใกล้ๆสิลูก
เมื่อมอ งเห็น
ไปคุยกับน้องใกล้ๆเร็ว
ราชโอรส มาทำกระชด กระชอย ดูกิริยา ท่าที ทำลุกลี้ ลุกลน ที่รู้สึก นึกชน ทำเหมือนคน เป็นง่อย เสด็จพ่อ เจ้าพี่ เจ้าพี่อะไรเป็นง่อยไหมคะ
เป็นง่อย พระบิดาจริงๆด้วยพระเจ้าค่ะ ถึงว่าก็บอกว่าทำไมแปลก
ราณีเห็นความผิดสังเกต
ดู
ของอัศนัย
แม่ แต่สองแขน สองข้างทั้งนิ้วชี้ นิ้วกลางทั้งนิ้วนาง นิ้วก้อย ทำยึกยัก หมดศักดิ์ศรี ตอนเดินเหมือนผี กองกอย
ราณีรู้สึกผิดหวังในพระคู่มั่น ที่มีอาการพูดเป็นง่อย
เป็นง่อยเป็นเสด็จพ่อ
อัศนัยมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้น โดนเหยียดหยาม
โอรสกษัตริย์อัศนัย พระรู้หัวใจเห็นที่มองเห็นน้อง ราณี ความยินดี เหลือน้อย พี่รู้สึก สำนึกตน ว่าพี่เป็นคน พิการ มองน้องสาวแล้วสงสาร จะกินอาหารรสก่อย
นี่หรือองค์ราชบุตรเคย อย่าเสียใจเลยลูกพ่อ
เสด็จพ่อ
ชนะสงคราม มานั้นก็พอ ประทับใจพ่อ อย่าเศร้าต้อย อันความจริง รักแท้ ใช่เพียง แค่รูปลักษณ์
เจ้าพี่
แต่หัวใจนั้น สำคัญนะ เราควรรู้จัก กันหน่อย ว่าอกเอา อกเรา โถมันทั้งเศร้า ที่สุด องค์หนอเนื้อ เหนือมนุษย์ ยิ่งมอง ก็ยิ่งสุดเศร้าซอย
เธอแต่งงานใหม่ๆก็ อยากไปไหน กับแฟน จะให้เธอเดินเดี่ยวแขน ก็ สุดแสนเศร้าสอย
เจ้าพี่
เห็นเมียสวย แต่ผัวโซ คนคงโห ทั้งซอย
อัศนีความไว้เนื้อต่ำใจ ที่เห็นว่าราณีนั้นมองข้ามเขา และมองเห็นเขาเป็นคนพิการ นี่หรือพระคู่มั่น
เสด็จพ่อ ได้โปรดเห็นใจของฉัน ผมฉันแต่งงานกับเจ้าพี่อัศนัยไม่ได้นะเบคะ
ขอได้ช้าพระองค์ ด้วยเกล้ากระหม่อม ก็ทราบดีว่า ข้าพเจ้าเกิดมา ทุพพลภาพทางด้านร่างกาย หาครบสามสิบสองประการไม่ แต่หัวใจเก้ากระหม่อมฉัน ก็ไม่ผิดจากคนอื่น ที่ต้องการจะมีความรัก ต้องการอยากจะมีคู่ชื่น แต่ดูจากกิริยาท่าทางของราณีแล้ว สายตาที่มองข้าพเจ้าอัศนัย คือสายตาที่รังเกียจเหยียดหยาม ว่าข้าคือคนพิการ ราณี ถ้าเกิดมาถ้าหากว่าข้าเลือกเกิดได้ ข้าคงไม่อยากร่างกายพิการแบบนี้ แต่เอาเถอะ ขอเดชะกษัตริย์ศรีรัตนา
ว่ายังไงลูก
ในเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเกล้ากระหม่อมฉันคิดว่าราณีคงไม่พึงพอใจอย่างแน่นอนเกล้ากระหม่อมฉัน ขอกลับแผ่นดินเกล้ากระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อน อัศนัยพระราชบุตรเขยของพ่อ ฟังพ่อนะ ถึงแม้ว่าร่างกายของเจ้ากับราณี จะไม่เหมาะสมกัน แต่ว่าศักดิ์และสีของเจ้า สูงกว่าราณี ลูกสาวของพ่อ
เสด็จพ่อ
แถมเจ้า ยังเป็นผู้มีพระคุณ ต่อคนทุกคนในแผ่นดินศรีรัตนาของพ่ออีก การแต่งงานระหว่างเจ้า ทั่วทุกหัวมุมเมือง มุมเมือง
มุมเมืองไม่ใช่มุมเมือง
วันนี้ที่เกสรรามากูโคตรเกรงเลย
ไม่เกี่ยวครับคุณพูดผิดทุกงานครับผม ทุกคนหัวมุมเมือง
เขาได้รู้กันแล้วว่าเจ้า
ขอโทษครับผม
อย่าไปตอกย้ำเขาสิ
เป็นลิเกปทุมนะครับอาจจะออกสำเนียงมอญนิดๆนะครับผม
ไปตอกย้ำเขา
ไม่ได้เป็นลิเกปทุม
ว่าเจ้าทั้งสองคน จะต้องแต่งงานกัน แต่ยังไงเราเป็นกษัตริย์ตัดแล้วต้องไม่คืนคำอีกเจ็ดวันจะมีอภิเษกสมรสเกิดขึ้น
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
ระหว่างเจ้าบ่าวคือโอรสอัศนัย
เสด็จพ่อ
ส่วนเจ้าสาว ราณีลูกสาวของพ่อศรีรัตนา
กษัตริย์ศรีรัตนาประกาศวันแต่งงาน ของราณี
เชิญพระองค์เสด็จพระองค์ฉันจะไปปิดป้ายแบบประกาศทุกหัวมุมเมือง
กับอัศนี โอ้เมือง ราณีนั้นไม่พอใจเท่าไหร่ เมื่อเสด็จพ่อขัดขืนใจขนาดนั้น จำเป็นก็ต้องยอม แล้วก็เดินหายมาด้วยความเกลียดชัง
เจ้าเล่ห์เรา
แค้นพิการ
ไปเถอะพระองค์ท่าน
ส่วน